มาช้อปปิ้ง มาซิม มาแซบ มาลุ้นฮับของรางวัลนำกันเด้อนักเลงต่อน มีไผฮู้แล้วหรือยัง ว่าอยู่ในงานตลาดนัดโลกมือสอง นอกจากจะมีของกินแซ่บๆแล้วในงานก็มีของรางวัลของแจกของแถมอีกอย่างหลวงหลายรอท่าทุกท่านอยู่
ภาย โซ
สั้นที่หนึ่งแมนแข่งขันเฮ็ดรีวิวบรรยากาศภายในงานง่ายเลยเพียงแต่ท่านเดียวก็ตามที่เข้าไปเที่ยวภายในงานแล้วเลือกซื้อสินค้าบ่ว่าจะเป็นเครื่องใช้หรือว่าของกิน
ง่าย
อย่าลืมถ่ายวิดีโอเก็บภาพบรรยากาศงามๆภายในงานในวิดีโอนั้นต้องถ่ายให้เห็นโลโก้และ
ใน
คิว อาร์ ของธนาคาร เจ ดี บีเอาวิดีโอนั้นไปโพสต์ลงที่
แล้ว
TikTok และ Facebook
ก่อน
โพสต์แมนอย่าลืมใส่แฮชแท็ก เจ ดี บี Bank หลังจากจบงานในวันที่ยี่สิบสี่แล้ว คลิปวิดีโอของไผ่ที่มียอดวิวยอดไลค์ยอดแชร์หลายที่สุดแมนจะได้รับรางวัลสูงถึงหนึ่งล้านกีบ แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยังโบเบิร์ตเท่านั้นเด้อของรางวัลน่ะโซกสั้นที่สองสำหรับลูกค้าที่สำหรับผ่าน คิว อาร์ ของ เจ ดี บี Yas Pay หลายที่สุดภายในมื้อนั้นได้รับ
จะได้
gift set จากธนาคารจำนวน สิบ รางวัลผ่านแล็บเน็ตก็มีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลคือกันเด้อยังมีซอกสั้นที่
สำหรับ และ
สาม อีกนะจ๊ะสำหรับลูกค้าที่ไปเปิดบัญชีฝากประหยัดภายในงาน แมนจะฟรีค่าธรรมเนียมในการออกบัตร เอ ที เอ็มและลูกค้าที่เปิดบัญชี
และ
สาม สกุลเงินพร้อมกันได้รับกระเป๋าเก็บอุณหภูมิฟรีทันทีหนึ่งหน่วย
จะ
โอกาสดีๆแบบนี้บ่ควรพลาดเด้อทุกคน อยู่ในตลาดนัดโลกมือสองปีที่ สาม จุดพิกัดแม่นนากามอด้านหลังห้างพักซานงานแม่นจัดขึ้นในวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบสี่เดือนสามปี สองพันยี่สิบสี่ เริ่มตั้งแต่เวลา สิบห้าโมงศูนย์ศูนย์จนถึงเวลา ยี่สิบสามโมงสามสิบนาทีนะจ๊ะ
แล้วมาลุ้นรับของรางวัลนำกันเด้อ
ข้อมูลเพิ่มเติมเบิ่งได้ตามนี้